สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น Xiaomi Mi Pad นะครับ ที่สั่งซื้อมาจากในเว็บไซต์ Shopee นะครับผม ตัวนี้ นี่เลย โอเค จากเท่าที่ผมเช็คนะครับ เครื่องก็ลื่นดีครับ เกือบจะใช้งานปกติ เกือบจะนะนะครับ เพราะว่าผมเอ่อก็เจอปัญหานะครับผม ทีแรกเราก็ตั้งค่าเนาะ เข้าตั้งค่าเราก็งงๆหน่อยว่าภาษาไทยมันไม่มี ไอ้เครื่องนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็เลยงงๆหน่อย หาไม่เจอ จริงๆแล้วมันไม่มีนะฮะ ผมก็เลยโอเคไม่เป็นไร งั้นเราก็หา Play Store ต่อ ก็หาไม่เจอ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปโหลดแอปทางไหนนะครับ ผมก็เลยเข้าไปที่เบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์ก็เป็นเบราว์เซอร์ที่ที่ผมไม่คุ้นอีก น่าจะเป็นเบราว์เซอร์จีน ผมก็เลยโหลดแอปคีย์บอร์ดมานะครับ เพื่อให้มันมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะ ทีแรกมาโอ้โหเป็นคีย์บอร์ดจีน ผมงงเลยทีนี้ผมทีเนี้ยเเราก็จะหาตัว Play Store ของเขานะครับ ซึ่งมันไม่มีนะฮะ แล้วก็ผมก็เลยลง Play Store พอลงมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย มันเด้งใช้งานไม่ได้นะครับ พอมันพอ Play Store มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย แอปพื้นฐานมันก็เล่นไม่ได้นะครับผม YouTube Facebook ไลน์ อะไรพวกเนี้ยมันจะใช้งานไม่ได้เลย มันจะเหมือนกับแท็บเล็ตพิการเลยนะครับ อันเนี้ยอย่างอื่นผมก็เช็คมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ พวกกล้องลำโพงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ลองเล่นๆดูเนี่ยแต่ปัญหาคือมันเล่นมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่ามันโหลดแอปไม่ได้นะครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยมันเข้าไม่มี มันมันไม่มีนะ Play Store เราต้องโหลดโหลด เราต้องโหลดมาเองแล้วเราก็พอโหลดมาเนี่ยผม test หลายหลายอันมาก โหลดมาลงหลายอันแล้วนะครับ มันก็เด้งอย่างเงี้ยทุกอันนะครับ มันทำให้มันใช้งานอย่างอื่นไม่ได้อะฮะ มันมันใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากต้องไปโหลดแอปในประเทศจีน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจภาษาจีนอีกนะ โอเคนะครับ ยังไงก็เป็นปัญหานะสำหรับการใช้งานคือ ถ้าลงไว้ว่า ถ้าลงรายละเอียดไว้ว่าไม่มี Play Store แล้วก็ไม่มีภาษาไทย เราจะพอเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องจีนแท้ๆ เพราะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ แต่เนี้ยไม่ได้ลงไว้นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันก็คงเป็น Xiaomi Mi Pad ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอเอามาแล้วเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ ยังไงก็คลิปนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับทางคนซื้อคนขายด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยฮะ นี่นะครับมีเครื่องกับเคสกล่องห่อ bubble มาอย่างดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูหน้ากล่องนะนะครับ ตามนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ